สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะมื้อนี้นะคะมาพบเจอกันนะคะ ในช่วงแรกนะคะ ของวันที่ 28 นะคะ สิงหาคม 2565 นะคะเนาะมื้อนี้นะคะฉบับกระเดินทางนะคะ มาอยู่ที่นะคะ วัดปู่ถ้ำบิ้งนะคะเนาะซึ่งมาติดตามแนวทางตัวเลขนะคะ เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะของปูนะคะ บนอย่างเดียวนะคะบ่เกี่ยวกับล่างนะคะเนาะจังใดก็รอไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะจังใดก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบ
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 นมัสการ
นมัสการ
นมัสการปู
ครับ
ครับ
กราบนมัสการค่
ปู่
สาธุเจริญพรช่องไอ้วิไล
ะ
ให้โชคครับ
ให้โชค
บ่าวกุ้งผ้ารวยครับผม
แล้วก็ บ่าวกุ้งพารวย
บ่าวกุ้งชาแนล
บ่าวกุ้งชาแนล
ครับ
สาวลาวพารวย
สาวลาว พารวยชบา
พารวย
พารวยเนาะ
ครับ
โดย
เป็นหาช่องเนาะ
ครับ
หาช่องหาช่องมันหาช่อง
แม่น ห้าช่อง
ครับพา FC มาตามแนวทางตัวเลขครับ
ตัวเลขเนาะตัวเลขเอา
ครับ
เลขสูตร
เลขสูตรคำนวณของ
เลขสูตร
คำนวณ
ปู่ไหม
คำนวณเอา
ครับ
ปู่ถ้ำบิ้งสูตรคำนวณ
ครับปู่ถ้ำบิ้ง
ของปู่ถ้ำบิ้ง
ก็
ครับงวดประจำวันที่1
คำนวณมา
กันยาเนาะปู่เนาะ
หลายงวดแล้วแต่ว่า
ครับ
มันก็ได้ มันมีเลขอยู่8ตัว
ครับ
เลขเป็นตัวแต่เราตัดเอาแค่2ตัว3ตัวนี่บ่ให้ตัดบ่นั่นนะ
อืม
ครับปู่
แค่ตัด 2ตัว3ตัวเท่านั้น
เอาแต่ตัวเด็ดเนาะปู่เนาะ
เอาตัวเด็ด
อืม
ครับ
งวดที่แล้วก็ เข้านั่นแหละ83แต่ว่ามันก็นี่ 83แต่ว่าเขียนไว้ใส่ เข้า83
อืม งวดที่แล้วเข้า83ตัวตรงเลยบ่ปู่
แม่น
อืม
83หมด นี้หมดก็เข้า94ตอนนี้
ครับ
เข้า94
เข้าติดกันเลยเนาะ
ครับ แล้วมันก็เป็นเลขหกแถวนะ หกแถวหกแถวเดี๋ยวที่
โอ้ครับ
เราไปใส่เดี๋ยวที่นั่นเนี่ยลงให้
ครับ
ตรงตั้งได้ให้
ครับ
มันเข้า เป็นมันเข้า
สูตรนี้เป็นสูตรบนอย่างเดียวติปู่
บนอย่างเดียวบนอย่างเดียว
ค่ะ
ครับบนอย่างเดียว
มันมีสูตรบนสูตรล่างก็มีแต่อันนี้ให้บนอย่างเดียว
โอ้
แยกให้บนก่อนเนาะปู่เนาะ
ให้บนอย่างเดียวแม่นให้บนก่อนเพราะว่าไอ้ร่อง
อืม
ช่องวิไลผ้า ลูก
วิไล
พาโชค
วิไลให้โชคครับ
ให้โชค
วิไลมีโชคเนาะ
ให้โชคครับผม
วิไลให้โชคเนาะ
ครับ
ครับ
กุ้ง
กรุงพารวย
บ่าวกุ้งพารวยแล้วก็
สาวเล่าว
สาวลาว
ผ้ารวย
พารวย
พารวยบ่าวกุ้งชาแนล
ครับแล้วก็
แล้วก็
สบา
สบา
ชาบา
ผ้ารวยครับ
พารวย หาช่อง
ครับ
ก็ลองเอาไป ให้ FC พิจารณาเบิ่
ครับ
แม่
งชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ครับ แม่นครับปู่
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ครับ
ให้นำไปซื้อลอตเตอรี่ ซื้อทันบ่ซื้อได้บ่
ยังสิทันอยู่ดอกปู่ยังหลายมื้ออยู่
แต่ว่า
น่าสิทันอยู่ดอกปู่ยังหลายมื้ออยู่
แม่น
สูตรนี้
ครับ
มันเข้าทุกงวดนะ
โอ้สูตรนี้ติปู่
แม่น
ครับ
เข้าทุกงวด
สูตรนี้เป็นสูตรเก่าโบราณได้แม่นบ่ปู่
แต่ว่า สูตรเก่าโบราณสูตรเก่าโบราณ
ปู่เคยเฮ็ดมาโดนแล้ว
เฮ็ดมาโดนแล้วเฮ็ดมาหลายปีแล้วแต่ก็บ่ได้ปล่อย
โอ
อืม
บ่ได้ปล่อยบ่ได้ปล่
้
มันคือสมมติที่บ่ปล่อยสิไปนั่งเอามากกว่า
โอ
แต่ก็เอาเพราะมันมาตรงกับสูตรพอดี
้ ครับ
งวดนี้ก็นั่งเอาเขามาตรงสูตร
ครับ
เอามาเบิ่งสูตรกันนั่งเอา ต้นม่วงป่าแน่ต้น บอกต้นโพแน่ต้นลิ้นฟ้าแน่
โอ้ครับ
ต้น ไอ้นั่นต้นไอ้ ตะเคียนแน่หมู่น่ะเอามาตรงการตรงก็ได้ปุ๊บก็มาเบิ่งกับสูตรตรงกันก็ให้ลูกศิษย์
ครับ จัดหนักเลยแม่นบ่ปู่
จัดเลย
โอ้ครับ
ทุ่มไปเลย
ครับ
ก็ บางคนพอได้เงินล้านแสนเงินล้านก็นี่นะ นี่อันนี้จำนะนี่
ครับ
แต่วันนี้ก็ เลย <coughs> มันก็ให้นะช่องนี้บ่ ให้ใจช่องบ่เคยให้ช่องอื่น
ครับ ครับเป็นคลิปแรกเนาะปู่เนาะ
ปู่กำมิงบ่เคยให้ใจของผู้ใดเสีย
ครับ
เป็นคลิปแรกให้ <coughs> มีอะไร นำโชค
ครับ
พาโชค
วิไลให้โชคครับ
วิไลให้โชคนะ
ครับ
มันวิไลโชคแล้วก็บ่าวกรุงพารวยแล้วก็บ่าวกรุงชาแนลแล้วก็สาวพารวยแล้วก็
โดยบอก
ชบาพารวย
พารวยครับ
อาแม่น ให้หมอก็ให้เนี่ย ต้องไปพิจารณาเบิ่ง
ปล่อยเป็นคลิปแรกเนาะปู่เนาะ
แม่นคลิปแรก
เลขสูตรคำนวณ
ตัวคำนวณคลิปแรกแต่เขาคำนวณแล้วก็เขาก็ ไปนั่งคำนวณแล้วเขาก็ไปนั่งกับต้นไม้
อืม
เทวดาเพิ่นให้ตัวนี้บ่พุ่มให้ตัวนี้บ่ มันมีสูตรเขาบ่เขามีสูตรเขาก็ใส่ได้นะแต่งวดนี้ก็มีได้สูตรงวดที่แล้วมีได้สูตร
ครับ
งวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่าง นะ
ครับ
ทั้งล่างแต่งวดนี้ให้บนทั้งเดียว วงเล็บให้
ครับ
แต่ว่าอาจจะตรงกับเลขดังซื้อได้บ่นะ
ครับ
ก็มี มันจะมี46
ครับ
กับ76
ครับเอาไปฝากตอน FC ลองเมืองเนาะปูเนาะ
ร่องกับ47
อืม
เน้น46 6 7 76
47 49 47 48
ครับ
เนาะ
สีแดง
ทำเป็นกัน
สีเขียวนี่เป็นตัวรองบ่ปู
แมนแมนเดี๋ยวลอง
ครับ
เน้น46เนาะรอง 47
แมน แมน
76นี่เด้อปู่
นะ
76นี่เด้อปู่
อ่า
76ก็เน้น
ตัวเน้น
แมนแมนเน้น
เนาะ เน้น 46กับ76เนาะ
เน้น แมนลอง
47เป็นตัวรอง
47
ครับ
อืม
สามหางเนาะปูเนาะ
แม่ตามหาง
ครับ
มัน
น้ำปู
ขอฝาก FC
ครับ
ทั้งทั่วประเทศเขามาเบิ่ง วิไล ให้โชค
ครับ
แล้วก็ป้าคุงพารวยป้าคุงชาแนล
ครับ
ครับ
ครับผม
สาวล่าพารวย
ครับ
แล้วก็ฉบาพารวย เอานำมาขอให้ติดตาม
ครับ
ช่องนี้อยากได้ หวยเด็ด หวยดี นะ หวยดัง ของปู่ถ้ำบิ้งก็มีแค่สี่ช่องนี้
ครับ
ค่ะ
ขอฝาก
ก็คือมีแค่ทางช่องนะคะ
งาน
สี่ช่องนี้เนาะปูเนาะ
ที่ช่องที่ให้ช่องนี้เป็นต้นก่อนให้ช่องนี้ก่อน
ค่ะ
<coughs> ช่องอื่นยังไม่ต้องให้
ครับชุดนี้เป็นบนอย่างเดียวเนาะปูเนาะ
ที่หาช่องนี้แม่นบนอย่างเดียว
ครับสูตรนี้บนอย่างเดียวนะครับแนวทางของปูครับ
บนอย่างเดียว แล้วก็มี
FC
โค้งสุดท้าย
กับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับแคปหน้าจอว่าเป็นกาฟังเด้อครับผมจะทวนตัวเลขให้ FC ฟังนะครับ ครับแนวทางตัวเลขของปู่ถ้ำบิ้งครับสูตรบนอย่างเดียวครับมี45 46 47 48 49 68 76 79 78ครับปูวงกลมไปที่46กับ76นะครับแล้วก็47นั่นเป็นตัวร่องนะครับ สูตรนี้บนอย่างเดียวเด้อครับประจำงวดวันที่1กันยายน65ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับทางช่องเฮาได้มาถ่ายทำนะครับนำกันอยู่4 5ช่องนะครับแล้วก็มีสบาผ้ารวยวิไลเหโศกสาวเล่าวผ้ารวย บ่าวกุ้งผ้ารวยบ่าวกุ้งชาแนลนะครับ ย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับมี46 76 47นะครับเป็นตัวร่องนะครับที่ปูเน้นไปคือ2คู่เน้นๆเลยครับ46 76แล้วก็47นั่นเป็นตัวร่องนะครับ พิจารณาเบิ่งนะครับแนวทางถูกอกถูกใจ ถูกใจกระจัดถ้าขัดกระพานคือปูเว้าเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
ก็เป็นแค่แนวทางเนาะปู่
ครับ
แค่แนวทางแค่แนวทาง
แม่นมาฝากมาต้อน FC ทางช่องเรา
แม่น
ครับ
แนวทาง
ครับ บนอย่างเดียวเด้อครับเด้อ FC ครับย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับแนวทางของปู่ถ้ำบิ้งนะครับสูตรนี้สูตรบนอย่างเดียวนะครับฝากตอน FC ทางช่องนะครับ ปู แนวทางสูตรนี้เป็นสูตรเก่าดั้งเดิมสูตรโบราณแม่นบ่ปู
ปู่เฮ็ดมาตั้งแต่ปี2530
ครับ โอ้ตั้งแต่3
30 36 37ลูกศิษย์อยู่กรุงเทพเขาซื้อกัน
โอ้หลายปีแล้วตัวปู ครับ
อยู่แต่ก็มันก็
ครับ
ปล่อยว่างไว้ก็ปล่อยว่าง
ครับ
ปล่อยว่าง มันหลายโต
ครับ
ก็เลยปล่อยว่างประมาณก็สิเขาจะได้ตัวเดียวสองตัวสินะ
โอ้ ครับ
มันนี่มัน ต้อง6ตัวเอ้ยต้อง8ตัว9ตัวเนี่ยมันหลายตัว
ครับกับปูก็เน้นให้อยู่เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
ก็เลยหัวก็มาพื้น บ่จักงวดมานี่ล่ะ
ครับ
พื้น ให้ช่องอื่นนำเดี๋ยวจะกินนะ
ครับ
แต่ว่าผู้ทุนเพิ่นบ่ได้ลง
ครับ
บ่ได้ลงเพิ่นบ่มีเวลา
ครับ
ครับบ่
เอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางเป็นสะพานบุญให้ FC ทางช่องเฮานะครับ สาธุครับปู่
สาธุขอให้
สาธุครับ
สาธุ
ร่ำรวยเด้อต้องให้ วิไลให้โชค
ครับ
บ่าวกุ้งพารวยบ่าวกุ้งชาแนล
ครับ
แล้วก็สาวลาวพารวยและจบาพารวย
ครับ
ขอให้FC เขามาติดตามหลายๆแสนหลายล้านให้เห็นทันตาเห็นอยากปลดหนี้ปลดสินก็ให้เบิ่ง
ครับ
จบาพารวยวิไล ให้โชคแล้วก็
ครับ
บ่าวกุ้งพารวยสาวลาวพารวยบ่าวกุ้งชาแนล
สาธุครับ
มีช่อง มีสี่หาช่องนี้ที่ติดตาม ผู้วัดถ้ำบิ้ง
ครับ
ผู้ถ้ำบิ้งลองพิจารณาเบิ่งถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านขอให้ทุกท่านจงสมหวังจงโชคดี จงร่ำรวย จงหมดหนี้หมดสินสมปรารถนาสาธุ
สาธุ
สาธุครับ
อ่า